สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนรหัสผ่าน mail at edu dot bangkok dot go dot th หลังจากที่แอดมินโรงเรียนได้สร้างเมลให้กับคุณครูเรียบร้อยแล้ว ให้เข้า Google ใช้ตามปกติเลยนะครับ แล้วก็มาคลิกเพิ่มบัญชี หลังจากนั้นให้คลิกที่ปุ่มลงชื่อเข้าใช้ ก็นำเมลที่แอดมินโรงเรียนได้สร้างให้นะครับ มากรอกลงในช่องนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ให้คลิกปุ่มถัดไป ระบบจะบอกว่าให้ป้อนรหัสผ่าน แอดมินโรงเรียนจะสร้างรหัสผ่านง่ายๆ เพื่อให้สะดวกต่อการเข้าใช้งานครั้งแรก ในที่นี้คุณครูได้สร้างไว้นะครับ เป็นตัวเลข เก้า ตัวนะครับ หลังจากนั้นจะให้ผู้ใช้งานได้เปลี่ยนรหัสผ่านด้วยตัวเอง เพื่อความปลอดภัยแล้วก็เพื่อความเป็นส่วนตัว ให้คลิกปุ่มถัดไปครับ ก็จะเข้าสู่หน้าต่างยินดีต้อนรับ คลิกปุ่มฉันเข้าใจ ก็จะมีหน้าต่างให้เปลี่ยนรหัสผ่านใหม่นะครับ หลักการสร้างรหัสผ่านใหม่ที่ถูกต้องแล้วก็ปลอดภัย เรามีหลักการ สี่ ข้อด้วยกัน หนึ่ง ควรตั้งรหัสผ่านอย่างน้อย แปด ตัว สอง ใช้รหัสผ่านที่มีทั้งตัวพิมพ์เล็กแล้วก็ตัวพิมพ์ใหญ่ สาม ควรมีตัวเลขผสมอยู่ในรหัสผ่านด้วย สี่ ใช้สัญลักษณ์พิเศษหรือว่าตัวอักขระ หลังจากที่เราได้หลักการตั้งรหัสผ่านเรียบร้อยแล้ว เราก็มาสร้างรหัสผ่านกันนะครับ ในที่นี้ผมได้สร้างรหัสผ่านไว้เรียบร้อยแล้ว ก็นำมาใส่กรอกที่ช่องแรก ส่วนช่องที่สองจะเป็นการยืนยันรหัสผ่านที่เราใส่ไปในครั้งแรก เราก็ใส่เหมือนเดิมทุกอย่าง คลิกตรงปุ่มแสดงรหัสผ่าน เพื่อดูว่ารหัสผ่านที่เราสร้างทั้งสองช่องตรงกันหรือไม่ ถ้าตรงกันเรียบร้อยแล้วให้คลิกปุ่มถัดไป ระบบก็จะมาที่หน้าต่างเกี่ยวกับโปรไฟล์ ให้คลิกปุ่มถัดไป ให้คลิกปุ่มตกลง สำหรับหน้าต่างนี้จะเป็นหน้าต่างปรับแต่งโปรไฟล์ ให้คุณครูเลือกสีที่ตัวเองชอบมาหนึ่งสีนะครับ หลังจากนั้นให้คลิกปุ่มเสร็จสิ้น เพียงเท่านี้เราก็สามารถเข้าสู่บัญชี Google ของเราได้แล้วนะครับ หลังจากที่เข้าสู่หน้าต่างเมลเรียบร้อยแล้ว ให้คุณครูสังเกตที่มุมขวาจะมีไอคอนรูปคนอยู่ ให้คุณครูคลิกหนึ่งครั้ง แล้วก็สังเกตดูว่าบัญชีตอนนี้ได้เปลี่ยนเป็นบัญชีเมลที่เราเข้าหรือยัง ในที่นี้ของคุณครูจะชื่อว่า วิเชียร ดอท พี อาร์ สาม แอท อี ดี ยู ดอท แบงคอก ดอท จี โอ ดอท ที เอช สำหรับหน้าต่างนี้เรายังสามารถจัดการบัญชี Google ได้ รวมถึงการเพิ่มโทรศัพท์สำหรับการกู้คืน เวลาเมลของเรามีปัญหา ผมแนะนำให้คุณครูได้เพิ่มโทรศัพท์ของตัวเองเข้าไปเลยนะครับ สำหรับคลิปแนะนำการเปลี่ยนรหัสผ่านเมลของเราก็ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ สำหรับคลิปต่อไปจะพาทุกท่านไปเข้าใช้บัญชี Canva เพื่อการศึกษาหรือ Canva Education โดยใช้บัญชีเมล at edu dot bangkok dot go dot th ที่เราเพิ่งสร้างกันนะครับ ไปเมื่อสักครู่นี้ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมในคลิปต่อไปกันได้เลยครับ